หลังที่จริงใจ
ลองแค่ให้มันเป็นแนวทางเดียวกันไม่ไม่โหวตนะ
และเราจะให้ทุกคนนะคะ ได้เห็นว่า น้องฟ้า นี่กระเป๋าน้องฟ้าปะคะสีเขียว
ใช่ค่ะ
อุ๊ย มีบูสีฟ้าเหรอ
ใช่แล้วน่ารักไหมครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว นี่ของใครคะ เขาก็มีบูสีฟ้าเหรอ มันหมายความว่ายังไงคะ
บังเอิญเกินบังเอิญ
นะ ยังไงคะ
มันคือความบังเอิญค่ะ
ไม่ต้องบังเอิญเสียงสูง
บังเอิญมากๆเลยค่ะ ยังไงพี่คะยังไง
ออกมาแล้ว เมื่อกี้เราถ่ายเบื้องหลังกันอยู่ค่ะอู
ครับ
ว่ากระเป๋าอันเนี้ยน้องฟ้า บูสีฟ้า
อุ้ย
อุ๊ย แล้วของอู
ใครให้มา
ไม่ใช่ บูสีฟ้าเหมือนกัน
เหมือนกันเป๊ะ
เออเดี๋ยวพี่เมย์ซื้ออันใหม่ให้ อุ้ยแรงตรงนี้ แรงตรงนี้
สีอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมย์ซื้ออันใหม่บูอันใหม่สีใหม่ให้ ไม่เอาสีฟ้าแหละ
ทำไมอะครับ
พี่เมย์จะซื้อสีชมพู
อยากใช้สีฟ้า
อยากได้สีฟ้าเอ้ยเล่นตัวเองแล้วนะเราอะ